เสี่ยยะจัดให้อีกแล้วสำหรับกระบะเงินสด งบหลักหมื่นฮอดหลักแสนส่งฮอดหน้าบ้าน เสี่ยยะใจดีจัดให้เอ้าแชร์ไปก่อนเลยพี่น้อง เอฟ ซี ทักทายกันครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีครับผมอ้าวมือกล่องยางเขาโฮมเลยนะครับ เริ่มจากขั้นแรกก่อนแล้วกัน เชฟนะครับ สีเขียวพญานาคนะครับผมเชฟ แอล ที ตัวท็อปปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับผม โคตรหล่อเลย เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ รถบ่มีผุบ่มีกรรถดียางดีนะยางดูดิดอกยางยังดึกๆอยู่เลยนะครับผมมีแผลเล็กน้อยก็คือมีห้อยขูดแค่นี้แหละครับ แค่นี้เลยนะครับผมงบเงินสดนะครับ แล้วก็ห้อยมองพี่ครับ นี่นิดเดียว โอ้โหแต่ได้สีแท้สีเดิมนะครับ มาเบิ่งภายนงภายในก่อนครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะทุกคันมีเล่มหมดนะครับผมนี่มีเล่มเลยนะครับผมภาษีพรบมีครบครับผมนะภายในสวยๆอันนี้เป็น สองจุดห้า แอล ที เด้อพี่น้องเด้อรถเดิมเลย ไม่ชนไม่ตีลังกาไม่พลิกคว่ำนะครับนะการันตีให้เลยมองพี่ครับคันนี้งบ สองแสน นี่นี่นี่แผ่นเพจเดิม เกียร์เกียร์เชฟไหนว่าเกียร์เชฟเกียร์ไทเทเนียมเชฟนะครับรอรอผ่าหลังคาเบิ่งนี่ บ่ถอดบ่แกะนะครับผ่าบังแดดนะครับผม แอล ที ตัวท็อปมีหน้าจอมีบลูทูธนะครับผมท้ายเดิมดากเดิมกระบะไลเนอร์งามๆมีกันชนท้ายพร้อมนะครับผมสวยงามนะครับบ่กล้าหมุนไปเดี๋ยวงูเขียวเกี่ยวกับปอมกัดนะครับเอามาดูห้องเครื่อง นะ ดูห้องเครื่องดูฝั่งนี้ด้วย ตัวนี้งบเงินสด สองแสนหกหมื่นเก้าพัน แล้วไปนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล กุญแจรีโมทสองดอกนะครับผมโคตรหล่อเลยนะครับโคตรหล่อเลยนะเอาไปเอาไปเงินสดนะ เงินสดเงินสด คันนี้เงินสด ดูห้องเครื่อง นี่หัวนงหัวน็อตรองแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมเครื่องเดิมเครื่องดีครับมกอยู่ครบเดี๋ยวรีวิวรายคันให้ดูอีกทีนึงนะครับผมรีวิวรายคันให้ดูอีกทีนึงอ้าว สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับผมไฟข้าวหลามยกสูงปี สองพันสิบ รถบ้านนะครับกุญแจเป็นรีโมทพุ่นกุญแจเพิ่นแปดดอกเก้าดอกยี่สิบดอกหลายครับพี่น้องครับเอาไปคันนี้เล่มเอกสารครบพร้อมโอนว่าได้ซื้อมาหนาดด้วยนี่นะครับเบาะได้เบาะหนังนะครับนี่ภายนงภายในของยังบ่ทันได้เก็บลงเลยนะครับหลวงปู่ทวดสามองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีหน้าจออ่าเออบ่แม่นมีอ่ากล้องหน้ารถนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับได้เบาะหนังโคตรคุ้มครับนี่ โคตรคุ้มนะ ปี ส องพันสิบ นะครับผมกระบะแบรนด์หลักกันชนท้ายสวยงามนะครับผมมีกล้วยแถมให้พร้อม <laughs> หิวกล้วยบ่โอ้ยกล้วยยังงามๆอยู่เลยเดี๋ยวเอาไปกินนะครับผมอ้าวยางใช้ได้เลยยางดีเกียร์ดีคัสซีไม่ผุดูดิโคตรสวย ปี สองพันสิบ ดูห้องเครื่องไวเลยไวนะครับหลายคันอันนี้ นี่ ฝากระโปรงฝากระโปรงแผ่นเพจเดิมเครื่องเดิมเพจงามนะครับผม สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ยกสูงนะครับผมราคาต่อรองได้นะครับทักเข้ามาสอบถามได้อ้าว อีกำไร นิสสันฟอนเทียนะครับผมนิสสันฟอนเทีย กุญแจเอามาบ่เดี๋ยว นิสสันฟอนเทีย อ่า นิสสันฟอนเทีย หลักหมื่น กระบะหลักหมื่นอ้าวเปิดคลิปมาพี่น้องถามว่าอ่าไหนล่ะหลักหมื่นนี่เลย เครื่องดีเกียร์ดี เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นิสสันฟอนเทียมาเบิ่งรถได้เลยพี่น้องครับอีกำไรนะครับจอดสองอาทิตย์แล้วนะ ย่ำย่ำบ่มีรถถามหามีหลักหมื่นบอมีหลักหมื่นบอพอมีมาจอดแล้วเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บพี่น้องนี่เนาะเป็นตาตีแท้ดากเดิมท้ายเดิม สวยงามตามสภาพนะครับผมอ่าเอาไปไปแบ่งปันกันไปใส่งานนะครับถัดมาที่ไฟข้าวหลาม ปีศูนย์สาม เครื่องดีเกียร์ดีเบาะหนังรถบ้านเจ้าของผู้ยิ่งเดิมใส่เด้อพี่น้องเด้อนะครับมีตำหนิเครื่องหนึ่งนะครับตอนเอาไปต่อภาษีพรบ อาอาจารย์โซเฟอร์ผู้ขับรถนะครับเจ้าหน้าที่ตลอไปดึงของเล่าหักนะครับผมตัวเบาะนี่ก็เลยล็อกมาได้นะครับตัวเบาะมันล็อกมาได้นะครับแล้วก็แอร์บ่เย็นนะครับเดี๋ยวเฮ็ดให้เดี๋ยวจัดการให้บ่ยากแต่ถ้าผู้ใดอยากได้ราคาพิเศษแบบว่า บ่ต้องเฮ็ดเดี๋ยวผมเอาไปเฮ็ดเองนะครับมามาคุยกันราคาคุยกันได้นะป๋ายะจัดให้ตลอดครับอ้าวถัดมาที่สี่ประตูโอ้ยเอากุญแจไปทิ้งไว้พุ่น สี่ประตูไฟข้าวหลาม เครื่อง สามพัน นะครับ เครื่อง สามพัน ปีศูนย์ศูนย์หกนะครับกุญแจรีโมทนะ กุญแจรีโมทแม็กเวล ยางใหญ่นะครับผมอาจารย์มือกล่องยางมาครับ โคตรสวยอ่ะคันเนี้ยนะครับ รถป๋ายะใส่เออรถเสี่ยยะใส่เองมีจอกล้องถอยมีจอ Android นะครับมีกล้องถอยกล้องหน้าครบเลยเครื่องดีเกียร์ดีครับนี่นะครับคัสซีไม่มีผุ อ่ารถโคตรสวยสภาพนางฟ้า นะครับนี่เบิ้ง คัสซีไม่ผุ อาจารย์มือกล้องดูท้ายหน่อยนะ อ่าดูกระบะหน่อยนะระวังงูเขียวเกี่ยวกับปอมเด้อ นะครับผมอ่าสวยๆคันนี้เปิดราคาไปยัง ยังราคาเหรอ ราคา หนึ่งหกเก้า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันมานะครับ ควักเงินมาราคาพูดคุยได้คันนี้ครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทมาเอานะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทมาเอา หัวเดียวมั่งนะครับ หัวเดียวไททันเบนซินปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง นะครับผม สองพันสิบเอ็ด สิบสอง คันนี้ นี่ได้เบาะหนังเครื่องเงียบเงียบนะครับเสี่ยยะขี่ไปวัฒนาแลนไปกลับเครื่องเงียบเงียบเครื่องดีมากนะครับเครื่องดีจริงงงเหมือนกันตอนที่แรกคิดว่าแบบ ไททันนี่คนเขาบนิยมกันบริเนกันเนาะแล้วที่นี่ใส่คอกใส่บรรทุก แลนดีดีพี่น้องโอ้ยเหลือจะเชื่อเลยนะครับผมใครไม่เชื่อมาลองมาขับดูนะครับผมเครื่องเงียบวิ่งดีดีนะใส่ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู กระทะผ่ามาด้วยคอกเสริมแหนบให้เรียบร้อยเอาไปบรรทุกได้เลยตันสองตันสบายนะครับป๋าวาแลอาเซียะวาแลนสบายเลยนะครับถัดมาที่ ดีแม็กมั่งอ่าสีทองสีทองนะครับผมคันนี้งบเงินสด หนึ่งแสน หกหมื่นเก้าพัน ไปนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน สีทองโกซีรีส์มั้งนะครับถ้าเอิ้นบ่ผิดนะ เสี่ยยะกับบ่ค่อยมั่นใจกับไอ้ซื้อรุ่น <laughs> ซื้อไอ้อันนี้เท่าไหร่นะครับกระบะตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ทุกคันมีเล่มเอกสารครบพร้อมโอนจานมือกล่องเขาโฮมแล้วฮอน นะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับราคาต่อรองได้แลนเข้ามาเบิงกันได้เลยนะครับบางคันส่งได้บางคันส่งไม่ได้เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายไม่คุ้มค่านะครับผมให้พี่น้องแลนเข้ามาเบิงนะครับผมอ้าวเป็นกำลังใจให้เสี่ยยะใครมีกระบะหลักหมื่นหลักแสนอยากขายอยากตีเทิร์นนะครับส่งรูปเข้ามาเช็คได้นะครับใครสนใจก็ติดต่อเสี่ยยะเข้ามาได้เลยเป็นกำลังใจให้เสี่ยยะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้รับชมเสี่ยยะอยู่จากจังหวัดอย่างแน่ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์ทักทายกันมื้อนี้เสี่ยยะไปก่อนขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับ